ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนชื่อในอีเมลของตนเองนะครับ เพื่อให้แสดงชื่อและนามสกุลนะครับ วิธีการนะครับก็ให้นักเรียนไปที่ Google Chrome นะครับ จากนั้นก็เข้าที่ Google นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้า Google แล้วนะครับ จากนั้นตรงที่เป็นรูปไอคอนอีเมลของเรานะครับ นักเรียนต้องล็อกอินอีเมลก่อนนะครับ จากนั้นให้นักเรียนไปที่ Manage Account นะครับ แล้วก็ไปที่ Manage Your Account จากนั้นให้นักเรียนไปเลือกที่ข้อมูลส่วนบุคคลครับ นะครับ แล้วตรงนี้ที่เป็นชื่อของเราเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นชื่อจริงของเรานะครับ เขาจะถามปุ๊บ ถ้าเขาถามรหัสผ่านก็ให้ใส่รหัสผ่านก่อนนะครับ จากนั้นกดบันทึกนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาสักครู่นะครับ โปรแกรมทั้งหมดที่มีการลิงก์ผ่านตัว Gmail เนี้ยก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นตามนี้เลยนะครับ เพื่อที่ให้ง่ายต่ออาจารย์จะตรวจชิ้นงานของนักเรียนนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นชื่อและนามสกุลของเรียนทั้งหมดเลย จะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ